ครับวันนี้ มาเก็บ แตงกันครับ แตงเริ่ม มีลูกหลายลูกแล้ว เริ่มแก่ด้วยซ้ำ เก็บไปกินหลายชุดแล้วครับ อันนี้ยังเล็กอยู่ ต้องหาลูกที่มัน ลูกออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าก็ได้กิน อยู่ทางไหน ถั่วก็เริ่มมีดอกมีลูกแล้วถั่วพุ่มมีฟัก เริ่มจะมีฟักให้เห็น อ่ะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่ ตาลายเจอแล้วนี่ แต่ จัดการเลย ได้นะครับ ลูกแรก ไม่ค่อยสวยงาม ลูกไม่ยาว อีกลูกหนึ่ง เก็บเลย หมดยัง วันนี้ไม่มีกิ้งก่าเจออีกแล้วหนึ่งลูก แตงฮะลูกนี้ สวยหน่อย หมดแล้วมั้ง มีลูกนี้ ไม่สวยเท่าไหร่เด็ดไปเลย ปล่อยไว้ก็ หล่น ปล่อยไว้ก็แย่งอาหาร อื่นอ้าวหล่นไปไหน เฮ้ย หาไม่เจอ เอ้า เออ เสียงหล่นดังตุ๊บตรงไหน อ๋อตรงนี้ เจอตรงนี้อีกลูก ปล่อยไว้ก่อน ไปอีกแปลง ข้าวโพดเริ่มโตแล้วครับ เริ่มงาม ผมแดงก็ใบเบิ่ม นี่ถั่ว มีฟักแล้ว กำลังมีดอกเลย ข้างบนก็มี ข้างบนต้นมะเฟืองแต่ว่าคงจะเก็บยากนะดู อยู่สูง ถั่ว อยู่บนยอดไม้ ที่อยู่ข้างบนนู่นก็มีอีก มองไม่เห็นเลยสูงมาก เก็บแตงดีกว่า อันนี้อีกแปลง ไหนดูสิ มีกี่ลูก โอ้ลูกนี้ เลกลมๆนะ ลูกปิงปอง เก็บไปเลย เอาไว้ก็เปลืองอาหารเอาไปกินก็ นี่ลูกนี้ จัดการ ถั่วก็ถั่วพุ่มก็เริ่มมีดอกแล้วนะ คงกินไม่ทันแล้วทีนี้ สงสัยต้องส่งตลาด ข้าวโพด ลูกไม่ค่อยดกเท่าไหร่ แต่ว่าก็ได้กินไม่ ไม่คาดแคลน เอ้าลูกหนู ลอดหูลอดตาไม่ได้ไง อันนี้ยังไม่เก็บดีกว่าเดี๋ยวเอาไว้ เอาไว้ตำ ทำตำแตงกินดีกว่า ลูกใหญ่ๆ นี่อีกลูก เก็บไปแค่พอกินพอ เดี๋ยววันนี้จะกินกับ น้ำปูหลานซื้อมาฝากที่เชียงใหม่ น้ำปู ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า ไม่รู้เขาทำอะไรกินน้ำปู แตงได้แล้ว หนึ่งถาด เยอะเหมือนกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่คือน้ำปูครับที่จะเอาไปลองทำน้ำพริกกินครับ ซื้อมาจากเชียงใหม่เจ้า ข้าวเช้าวันนี้มี นี่ครับข้าวเหนียว ทอดหมูยอแล้วก็ น้ำพริกน้ำปู โอ้โหแมงวันมาเลยแล้วก็ ปลาซิวทอด พริกน้ำปูกินกับแตงที่เก็บมาเมื่อกี้ครับ อืม อร่อยสุดยอด ครับของกินง่ายๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ